ก็แก้หวัดไปท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะในในวันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยหลังจากที่ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเปิดคลิปกันที่ช่วงหน้าเมนูเกมกันใช่ไหมในครั้งนี้เนี่ยก็ขอมาเปิดในตัวเกมด่านใหม่เลยละกันหน้ากับด่านที่ สิบเอ็ด ของแมปหิมะในเกมที่มีชื่อว่า Treasure 'n Trio ในตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้เดินทางมาถึงด่านหิมะด่านที่ สิบเอ็ด แล้วเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็มาต่อกันดีกว่านั้น เปิดมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้เจ้ากวางมูสมาชนกล่องอีกเช่นเคย อ่าเดี๋ยวดูสวิตช์นี้ทำอะไรได้บ้างปึ๊บ อันนี้เตะลงอ่าฮะ ปึ๊บ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนสาวไอ้สองอันนี้โอเค อันนี้เปลี่ยนอ๋อมันเปลี่ยนสับฝั่งกัน เราต้องทำยังไงให้มันลงไปได้อ่ะอย่างนี้ ปึ๊บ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 แล้วก็รออันนี้ผมกะว่าจะให้มันไปชนกล่องข้างล่างช่วยพาโจรสาวกับตัวนักเวทออกมาก่อนปึ๊บเอ้ยไม่อ่ะคลิปเตะ ไม่ได้วะ มันก็จะวนไปอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อโอเคโอเค นี้ได้ปะเตะโอเค แล้วก็ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมใช้ปุ่มนี้เลยปุ่มนี้ทำอะไรได้ อ๋อ เป็นอาทิตย์ขึ้นลงเฉยๆแล้วมันเอ้ยเอ้าได้แล้วนี่ว่า เออนี่ไงได้แล้วเอ้าทำยังไงไม่รู้เอาว่ามันลงมาชนกล่องได้แล้วกันนะอ่ะเฮ้ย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  อ๋อต้องเดี๋ยวเพิ่งให้มันเตะให้ให้อันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็เตะให้มันกลับขึ้นไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไปทางขวาแล้วจะไปชนพวกน้องนักเวทกับโจรสาวตายนะ โอเคอันนี้แก้ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องอ่ะให้โจรสาวเปลี่ยนปุ่มตรงนี้ก่อนปึ๊บให้มันไปทางอื่นไป อ๋อ ยังไงดีวะน่าจะต้องให้คนรอเตะปุ่มด้วย ถ้าเกิดมีคนมาช่วยเตะปุ่มกับเออตัวนักดาบมันจะง่ายขึ้นอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ดูด่านไม่ค่อยยากนะอ่ะปึ๊บอ่ะเดิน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 แล้วก็เตะเอ้ยไม่ไม่ ต้องให้นักดาบเตะเออแล้วก็นักเวทเตะเออได้แล้วปึ๊บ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 จบแค่นี้แหละ easy ด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากอะไร ได้มาเป็นอะไรเนี่ย Golden Ticket ตั๋วสีทองเอาไปใช้กับอะไรฟะเนี่ย มากันในด่านที่สองกันเอ้ยโอ้ มาอีกแล้วนะครับความสามารถใหม่ของเจ้ากวางเรนเดียร์สามารถลากของไปได้ว่ะ โอเคสามารถลากของเดินไปได้ อ่าโอ้เดี๋ยวนะเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเตะนั้นผมคิดว่าน่าจะเตะกล่องได้ใช่ปะอ่านี่ไงเตะได้จริงด้วยเป็นไม่ได้เราอาจจะต้องเตะกล่องให้ลงปุ่มปึ๊บโอเค แล้วก็รอให้เจ้ากวางเรนเดียร์มันลากกุญแจมาแล้วก็เตะกุญแจ เฮ้ย โอ้ย ตัวละครก็สามารถยืนบนนี้แล้วก็โดนลากไปได้ด้วยโอเค จำไว้ mechanic นี้ผมว่าได้ใช้ชัวร์ mechanic ลากตัวละครเนี่ยอ่ะ ได้สมบัติชิ้นต่อไปมาเป็นอะไรเนี่ย Tree Ornament เท่าที่หาข้อมูลมามันเหมือนจะเป็นลูกกลมๆเอาไว้เป็นประดับต้นคริสต์มาสประมาณนั้นนะนะ มาด่านเมื่อกี้ค่อนข้างง่ายแต่ด่านนี้เอ้ยโอ้ยโอ้โหด่านนี้มีทั้งลื่นมีทั้งอันนู้นแต่คิดว่า ต้องใช้อันนี้แน่นอนต้องใช้ลากเลื่อนต้องให้ ทุกคนขึ้นลากเลื่อนไปแล้วก็ให้เจ้ากวางพาเลื่อนไป มาโจรเอ้ยนักดาบลงไป <laughs> ลงแวะทุกสถานีเลยปุ๊บอ่ะอ๋อโอเค แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็ออกมาปึ๊บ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 สับสวิตช์ อ๋อสับสวิตช์เปลี่ยนทางได้ อ๋อก็คือพอสับสวิตช์อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ให้ตัวละครอ่ะขึ้นไปบนไอ้ลากเลื่อนของเจ้ากวางเว้ยแล้วก็ให้เจ้ากวางพาลากลงมาตรงสมบัติพอตอนแรกอ่ะมันจะเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเราเตะเปลี่ยนให้มันลงมาข้างล่างแล้วเว้ยมันก็จะลงไปข้างล่างตรงสมบัติพอดีอ้าวโอเค ปึ๊บมา มาไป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  skip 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 ให้นักเวทไปแล้วกัน โอเค ลงมาง่ายจังเลยอ่ะ ไม่ยากเหมือนที่คิดไว้เลยแฮะ ได้มาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันมันเป็นผ้าพันคอเขาเรียกว่ายังไงนะ เออเวลานั้นอะผ้าพันคอเวลาแบบใส่หน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะตามนั้นอะ โอ้มากันในด่านที่สี่ รู้สึกได้ถึงความซับซ้อนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลยผมจะให้ตัวนักรบลื่นไปเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลื่นไปอยู่บนนี้โอเค นักเวทสาวทำอะไรได้อ่าเดี๋ยวใช้ตัวสาวส่องก่อนผมอยากรู้ว่าปุ่มมันมีอะไรได้บ้างอ่ะปุ่มสามปุ่มต้องใช้ปุ่มสามปุ่มนี้ในการทำให้หนามหายไป ซึ่งผมคิดว่าไอ้ปุ่มเนี่ยต้องใช้น้ำแข็งแน่เลยโอเค ให้เดาคือต้องใช้น้ำแข็งอะในการไปกดปุ่มนะปึ๊บปึ๊บอ่ะ ยังอ๋อพอดีโอเค รอก่อนรอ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 ให้มันวนมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเตะน้ำแข็งก้อนสุดท้ายไปปึ๊บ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 อ่ะ โอเคแล้วต่อไปก็คงเป็นหน้าที่ของนักเวทศาสตร์ที่จะต้องค่อยๆเตะน้ำแข็งทีละก้อนแปะปึ๊บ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 ไปเกิน แปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แปะโอเค คราวนี้ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของนักรบสาวและอ่ะเดี๋ยวรอให้เจ้ากวางเรเดียมันลากเลื่อนมาก่อน ปึ๊บอ๋อนี่เหมือนมันจะรอรับได้ปะเนี่ยสมมติเราเดินไปช่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถดึงเราเข้าลากเลื่อนได้ทันทีแต่อย่าฆ่ามันดีอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน แต่ถ้าเกิดเราฆ่ากวางเรนเดียร์ลากเลื่อนมันก็จะหยุดอยู่กับที่ใช่ไหมเป็นแบ็คที่น่าสนใจอ่ะ ช่วยอันนี้มาก่อน ตัวสาว เอ่อช่วยเสร็จแล้วเราต้องทำอย่างไรอ๋อต้องไปเหยียบปุ่มข้างบนโอเค ก็ไปเลยปะตัวสาวมันค่อนข้างชิลเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว นักเวทไปเลย ปึ๊บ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 อ่ะรอไปปล่อยพวกไอ้สองคนนั้นวนไป แล้วก็ speed skip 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 โอเคได้แล้ว มานักดาบลงมา เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งนักดาบเดินไปนักเวทลงมาจบแค่นี้ ปึ๊บโอเคด่านนี้ก็ easy ทำไมรู้สึกว่าด่านใน map นี้มันดู easy จังฟะ ได้มาเป็นสตรอเบอรี่ อ่า ก็ในด่านที่สิบห้า มีกวาง something กวาง กวางชนกล้องได้ โอ้ นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแฮะ รู้สึกว่าเราอาจจะต้องเล่นกับเวลาด้วย อ่า เราต้องทำยังไงตอนนี้ไม่สามารถใช้นักเวทในการ teleport มาได้แน่นอน เพราะว่าติด อ่า ตรงนี้ก็ teleport ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า พอมาอย่างนี้เราก็ต้องใช้เตะกลับไป คือต้องพยายามเลี้ยงไม่ให้มันไปชนกล่องได้ ก็คือต้องพยายามเอานักรบสาวเตะปุ่มให้มันแบบเดินกลับไปกลับมาประมาณนั้นจากที่ผมคิดนะนะ teleport เข้าไป เอ้า โอ้ โดนต่อยว่ะ จะพานักรบสาวออกมาได้ไหม อ่า เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนเหรอ นักรบสาวก็พาออกมาไม่ได้ เพราะว่านักเวทมัน teleport ได้แค่เนี้ย มัน teleport ไม่ถึง เฮ้ย แต่หนาม เออ ไปเหยียบหนาม ผมว่าต้องเหยียบหนามแน่เลย อ่ะ ปึ๊บ อ่า เหยียบหนามแล้วก็ต้องเอามาฆ่าแล้วค่อยเตะกุญแจไป โอเค ผมคิดว่า concept น่าจะประมาณนี้แหละ มา เดี๋ยวเราลองเอานักเวทสาวเดินไป โอเค ปึ๊บ สับไป ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นักเวทสาว ตรงนี้ teleport ได้ โอเค teleport ไปเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นเราต้องให้โจรสาวเดินมา เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โจรสาวเดินมา step หนึ่ง ปึ๊บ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  อ่า จังหวะนี้ก็รอ เอ้ย ไม่ได้ดิ เอาโจรสาวเดินมา ปึ๊บ แล้วก็ เอ้ย โจรสาวก็เดินขึ้นดีกว่า จะได้ไม่ขวางทาง แล้วก็ให้นักดาบเตะเปลี่ยนทางไปอีกที ปึ๊บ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  ต้องให้นักโลนะ อันนี้มาประจำทาง ปึ๊บ โอเค ประจำทางตัวสวิตช์เตะไปอีกทีให้มันขึ้นไป แล้วก็ โอเค คราวนี้น่าจะได้แล้ว ปึ๊บ อ่า นักรบสาว เอา นักโจรสาวเตะไป แล้วก็นักรบสาวฆ่ามาทิ้ง แล้วก็เตะกุญแจ แล้วก็นี่ก็เตะไปอีกทีโจรสาว โอเค สลับตัวบ่อยหน่อยนะ เออ แล้วก็โจรสาวเตะไป นักรบสาวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเดินทำไม อ่ะ เตะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็โจรสาวเปลี่ยนสวิตช์ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้แล้ว easy ไม่ยาก ไม่ยาก ได้สมบัติมาเป็นคล้ายๆกระติกน้ำอะไรหรือเปล่าวะ อุ้ย โอ้โห ด่านนี้ ด่านที่สิบหก ลากเลื่อนเยอะจังเลย กวางเรนเดียร์เต็มไปหมดเลยด้วย แล้วเราใช้ได้แค่ตัวเดียว นั่นก็คือโจรสาว ก็ต้องเอาโจรสาวนี่แหละไปพากุญแจมาอย่างแน่นอน อ่ะ เดินต่อไป ปึ๊บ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  อ่า จะเตะกุญแจออกมายังไง นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจ อ้าว เตะกุญแจออกมายังไงปะ
A few moments later.
เอ๊ะ ผมแอบคิดอย่างหนึ่งนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราอะเอาตัวไปยืนขวางเชือกระหว่างกุญแจอะ มันจะเป็นอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะถ้าเกิดตอนแรกถ้าเกิดลากเลื่อนอะ มันไม่มีใครอยู่อะ แล้วถ้าเกิดเราไปยืนขวางลากเลื่อน มันก็จะลากเราขึ้นไปใช่ไหม แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราอะไปยืนขวางลากเลื่อนในขณะที่มันมีของอยู่อะ มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้น่าสนใจมาก ปึ๊บ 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 อ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันจะทิ้งของอันนั้นเลย แล้วมันก็จะมาดึงเราแทน โอเค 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 งั้นจะทำยังไงต่อดี เพราะว่ากุญแจ อ่ะถ้างั้นต้องขึ้นปึ๊บอ่านี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่แค่ปล่อยมันไปเพราะว่าถ้าเตะไปข้างหน้ามันจะโดนกวางชนแตกนะโอเค ลากมาได้แล้วผมคิดว่าต้องใช้ mechanic นี้แหละในการพากุญแจออกมาให้ได้ปึ๊บปึ๊บอ่ะ อ่ะแล้วก็ปล่อยเอ้ยไม่ไม่ผมว่าลงไปอีกทีแล้วก็รออ่าอย่างนี้อุ้ย step เหมือนกันเป๊ะๆโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนลากปึ๊บโอเคเตะกุญแจขึ้นไปคิดว่าจะต้องใช้ step นี้แหละในการพากุญแจ ออกมาตรงกล่องอ่า อ่านี่ไงรอบนี้ได้รอบนี้ได้เราก็เดินตามไปปึ๊บโอเคได้แล้วกุญแจแล้วก็เตะออกไปที่ลากเลื่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามารอตรงนี้ปึ๊บ อ่าปึ๊บโอเคไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นไปหน่อยปึ๊บโอเคได้ของจริงแล้วจบ ไม่ได้ยากพออันนี้ผมรู้ mechanic ด้วยแหละเดี๋ยวพอเดาได้ว่ามันจะต้องทำอย่างไรได้มาเป็น Top Hat หรือว่าหมวกสูงสำหรับนักมายากลที่เขาเห็นไปใส่กันนั่นแหละนะเออ ต่อกันในด่านที่สิบเจ็ดกันอย่างรวดเร็ว อันนี้ทำไงเหยียบน้ำอ่ะใช้โจรสาวส่องก่อน แบบเหยียบตรงนี้ที่เหลือหนามน่าจะแก้ไม่ได้เลยโอเค เราต้องไปเอากุญแจใช่ไหมซึ่งหนามตรงนี้ต้องให้โจรสาวมา ซึ่งผมคิดว่าเอ้ยกดผิดกดผิดผมคิดว่าเราต้องฆ่าไอ้ snow golem ไอ้หิมะตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ warp ได้ปะเออ warp ได้นี่ไงเดี๋ยวเรา warp นักรบสาวอ๋อตรงนี้ ใช่ไหม มันจะฆ่ายังไงวะ ก็โดนต่อยอยู่ดีอะเจอน้ำแข็งมันก็ อ๋อมันต่อยแต่มันไม่แตกผมนึกว่าถ้าเกิดมันต่อยปุ๊บของมันจะแตกเลยสรุปต่อยแล้วของไม่แตกนะโอเคลงไปข้างล่างเตะขึ้นมาอ่านี่ไงเตะขึ้นมาได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะปุ๊บ แล้วก็แค่นี้ easy จบ จบเหรอ ใช่เหรอ อ่าอ่าถ้าเตะกุญแจไปมันก็เตะกลับมา อ๋อโอเค เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องไปอย่างนี้ต้อง ต้องต้องต้องย้อนก่อนย้อนย้อนผมคิดว่าต้องให้นักต้องให้มีคนอีกคนนึงต้องการอีกคนอีกคนนึงต้องพานักรบสาวก่อน พานักเวทพานักรบสาวมาก่อนต้องใช้สองคนอ่ะ อ่ะอย่างนี้ แล้วก็นักเวทไปยืนตรงนี้อ่ะนักรบสาวมา ไม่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  เออ เหมือนจะเกิดเหตุผิดพลาดเกิดขึ้นคือกุญแจมันต้องถอยออกมาอีกนิดหน่อยให้มีให้เจ้าโจรสาวเดินเข้าไปก่อนเว้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้นักเวทสาวเตะออกมาได้ เออ ประมาณนี้โอเคนี่นี่ต้องประมาณตรงนี้แหละอ่ะอย่างนี้ต้องตัวนี้เออแล้วก็มารอตรงนี้เออตรงนี้เหรอวะไม่ดิต้องตรงนี้เออ เออตอนใช่ปะใช่ปะไม่ใช่ดิเอาว่าโจรสาวต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนอ่ะ แล้วก็นักเวทเตะไปแล้วก็ประมาณตรงนี้เปล่าวะ นี่อย่างนี้น่าจะอย่างนี้แหละอ่ะไอ้โจรสาวเตะลงมา นักเวทเตะไม่ได้ดิอ่ะต้องอยู่ตรงนี้นักเวทต้องอยู่ตรงนี้อ่ะโจรสาวเตะนักเวทเตะแล้วก็ให้โจรสาวมาขวางเอาไว้แล้วคราวนี้มันก็จะต่อยไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันติดโจรสาวจบเออมาให้โจรสาวไปเก็บเรียบร้อยค่อนข้างง่ายพอรู้ mechanic ด้วยแหละได้มาเป็น Half Ghost Blade มากันในด่านที่สิบแปดคราวนี้ <laughs> เหมือนโจรสายจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ อยู่กับกวางลากเลื่อนไปเฉยๆเลย ไม่มีอะไรเลย โอเค ตอนนี้ผมได้วิเคราะห์แล้ว ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องใช้กุญแจแน่ๆ เราใช้กุญแจเนี้ยในการมาเหยียบปุ่มเว้ย ซึ่งเราต้องเหลืออีกสองปุ่มใช่ไหม เพราะว่าเจ้า snow golem มันเหยียบไปแล้วหนึ่งปุ่ม ปุ่มแรกเราต้องให้นักรบสาวไปเหยียบ ปุ่มที่สองเราต้องให้เอากุญแจเนี้ยไปเหยียบปุ่มเว้ย พอเปิดหนามเสร็จปุ๊บ เราต้องใช้นักเวทอะ teleport เข้าไปตรงรูข้างบนตรงกล่องที่มันเหลืออยู่หนึ่งรูใช่ไหม เตะกล่องออกมา ดีไม่ดีต้องใช้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งกล่องหีบอันนี้ แล้วก็ทั้งกล่องหีบไม่ดิ ผมคิดว่าใช้แค่หีบอันเดียว เราต้องเอาหีบอะมาทับปุ่มด้วย ถ้าเกิดจำ ถ้าเกิดคิดไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ แต่ไม่ก็แค่เอาหีบออกมาเฉยๆให้มันมาไขกับกุญแจได้ประมาณนั้นแหละ ผมคิดว่านี่คือไอเดียสำหรับด่านนี้ แต่ปัญหาก็คือ ผมไม่รู้จะพากุญแจไปเหยียบปุ่มยังไง <laughs> ไม่รู้จะเอากุญแจไปทับปุ่มยังไงดีตอนนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้เลย
Fifteen minutes later.
โอเค ผมหาวิธีในการแก้เจอแล้ว ใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น จะบอกว่ายังไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คงไม่ได้ เรียกว่ามันซับซ้อนมากกว่านะ ก็อย่างที่ผมบอกไป เหมือนอย่างที่ผมบอกไปหมดเลย คอนเซ็ปต์ก็คือต้องใช้พวกกุญแจกับหีบเนี่ยในการเหยียบปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างแรกเลย เอากุญแจออกมา แต่เหมือนว่าอย่าเพิ่ง เหมือนว่าตอนแรกอะเราอะจะต้องเอากุญแจอะไปให้เจ้าตัวสโนหิมะข้างบนต่อยอะให้มันเข้าตรงปุ่มเว้ย ถ้าเกิดเราสามารถดันกุญแจไปหาสโนหิมะได้ มันจะต่อยกุญแจไปที่ปุ่มพอดีเป๊ะเลยเว้ย เออ ซึ่งอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวเราต้องเอานักรบสาวอะมากันไว้ตรงนี้ อ่า จากนั้นเนี่ยเราก็เอานักเวทมาอย่างนี้ แล้วก็ teleport ตัวเองเข้าไป แล้วก็เตะปุ๊บกุญแจเข้าไป ซึ่งตอนนี้กุญแจมันจะอยู่คาดเคลื่อนกับสโนหิมะใช่ไหม จะอยู่คาดเคลื่อนกันอยู่หนึ่งช่อง เพราะว่าระยะการต่อยของมันคือข้างหน้าหนึ่งช่อง เห็นปะ อันนี้มันคาดเคลื่อนกันอยู่ เราก็ต้องพยายามหาวิธีในการทำให้มันไม่คาดเคลื่อนเลย ก็คือต้องหา คือต้องเตะไปอย่างนี้แหละ เออ แต่ต้องหาตัวละครมาบล็อกหนึ่งช่องข้างหน้าประมาณนั้น อ่า นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว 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 ก็คือเราต้องเอาตัวละครมาซ้อนๆกัน อ่ะ เดี๋ยวให้ตัวละครทุกฝั่งอ่ะ สไลด์ไปตรงนี้ก่อน ปึ๊บ มาซ้อนกันอย่างนี้ หนึ่ง มาซ้อนกันอย่างนี้ สอง เห็นปะ คราวนี้ตัวละครมันก็จะอยู่ตรงตำแหน่งบล็อกกุญแจพอดี ไอ้ตัวตรงกลางก็เอาทิ้งไปเลย เนี่ย โยนทิ้งไป ให้มาเตะกุญแจ ปึ๊บ ก็ position พอดี หลังจากนั้นเราก็เอาตัวละครลงมาข้างล่าง อันนี้ก็ลงมาข้างล่างเหมือนกัน แล้วก็เตะกุญแจไป อ่า นี่คืออย่างแรก อย่างที่สองก็คือเราต้องให้ตัวนักรบสาวหรือว่าตัวนักใช้ดาบเนี่ยไปเหยียบปุ่ม ซึ่งมันเป็นนักรบสาวเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเป็นนักเวทเนี่ยจะใช้ไม่ได้เว้ย อันนี้ผมจำได้ เราต้องเอาตัวนักเวทมาบล็อกก่อน จากนั้นก็ปาให้ตัวนักรบสาวมาอย่างนี้ แล้วมันจะอยู่ตรงช่องล็อกปุ่มพอดี เหยียบไปปุ๊บ มา จากนั้นเอานักรบสาวไป มาปุ๊บปุ๊บ teleport เข้าไป เตะก็ออกมา หลังจากนี้จะมีการเปิดเผย mechanic ใหม่ของกล่องมา ก็คือกล่องมันจะไม่ลื่นเว้ย นี่เตะไปปุ๊บ เห็นไหม กล่องไม่ลื่นเว้ย ซึ่ง mechanic ตรงนี้เนี่ยเป็น mechanic ที่ทำให้เรานั้น เรียกว่าเล่นได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดกล่องมันยังลื่นอีก ผมคิดว่าน่าจะลำบากกว่านี้ในความคิดผมนะ อ่ะ แล้วก็เอาตัวนักรบสาวมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เตะไป เตะ เตะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่ากล่องทุกใบในเกมนี้เนี่ย มันจะสามารถทับหนามไปได้นะ แล้วเราก็เตะไปเลย ง่ายและหลังจากนี้เนี่ยเราก็เอาตัวนักเวทมาตรงนี้ก่อนปึ๊บมาบล็อกทางมาอย่างนี้แต่ปุ๊บเราก็ทำลูปไปเว้ยเปลี่ยนเป็นตัวนักเวทมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วก็ได้สมบัติมาแล้วนะครับเป็นโล่ของกัปตันอเมริกา บอกเลยว่าซับซ้อนหนักมากด่านนี้ต่อกันในด่านที่สิบเก้าผมคิดว่าความยากหลังจากนี้ก็คือยากหมดแล้วตั้งแต่ด่านเมื่อกี้แล้ว มาอย่างแรกมีสมบัติอยู่ข้างบนอยู่กับ snowman ซึ่งต้องเอาตัวนักดาบมาฆ่าแน่นอนแต่ตัวนักดาบโดนขังไม่อยู่แต่ว่าปุ่มปุ่มมันหิมะเอ้ยปุ่มมันจะเปิดอะไรหนามตรงไหน อ๋อเหยียบปุ่มเพื่อเปิดหนามให้กับนักรบสาวเหรอ
Later.
แล้วก็ออกมาได้อ๋ออ๋อแสดงว่าเราต้องใช้น้ำแข็งเราใช้น้ำแข็งสี่ก้อนในการบล็อกทางให้อันนี้ละ อ่าต้องใช้น้ำแข็งสี่ก้อนแน่ๆในการบล็อกทางให้กับตัวนักรบสาวอะเพราะว่าตัวละครที่เหลือพอเหยียบปุ่มหมดปุ๊บจะไม่มีตัวละครไหนคอยบล็อกทางให้นักรบสาวแล้วอย่างแรกนักรบสาวจะออกมาคิดว่าต้องลื่นมาตรงนี้ก่อน ลื่นมาตรงนี้เสร็จก็อาจจะต้องลื่นมาตรงนี้โอเค อ่าเตรียมแข็งมาเดี๋ยวเอาบล็อกทางเอาไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลื่นมาตรงนี้อ่ะอ่าอย่างนี้ อ่าเดินอ้อมมาได้อ่าเตะไปอย่างนี้โอเค หลังจากนั้นนักรบสาวก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ถลายขึ้นมาตรงนี้ พอถลายขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ต้องตามมาตรงนี้โอเคไปอ่าอย่างนี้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  ปึ๊บ เหรอ ใช่เหรอ อ่าได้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 อย่างนี้ไงนี่โอเค ปึ๊บอ่าเซตทางได้แล้ว อ่าเดี๋ยวพานักเวทพานักเวทออกมาก่อน ปึ๊บอ่าแล้วก็ สาวขึ้นมานักเวทอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ตายตายตาย อ่ะยืนอยู่ตรงนี้อ่า อ่าตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ สาวลงมานิดหน่อย ก็ปึ๊บโอเคได้แล้วได้แล้ว easy ด่านนี้ไม่ยากเฮ้ยมันจะเกินไปหนึ่ง step มันจะเกินไปหน่อยอ่าผิดผิดผิดพลาดอ่ะต้องตรงนี้ตรงนี้เออ โอเคคราวนี้ได้ของจริงแล้วเอ๊ะ อ๋อมันเดี๋ยวนะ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 เออตอนนี้คือผมจะพา ตัวนักเวทสาวกลับเข้าไปตรงตรงนั้นยังไงจะเหยียบปุ่มยังไง เออแย่แล้ว อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องสร้างทางเองโดยที่ไม่ใช้นักเวทสาว ถ้าใช้นักเวทสาวบล็อกทางไม่ได้ต้องใช้น้ำแข็งนี่แหละในการบล็อกทางกันเองอะ น่าจะมีวิธีนี้วิธีเดียวแล้วล่ะถ้าเป็นวิธีอื่นน่าจะไม่ได้แล้วล่ะนะ เออเออโอเค ที่ผมคิดว่าใช้น้ำแข็งบล็อกทางกันเองได้อยู่นะ น่าจะเป็นวิธีเดียวด้วยไม่น่ามีวิธีอื่นแล้ว เอ๊ะแต่ผมคิดว่าผมใช้ผิดบล็อกว่ะ หรือเปล่าวะ ไม่ผมรู้สึกว่าไอ้บล็อกตรงกลางนี้ต้องเก็บไว้อ่าตรงเนี้ยกลางเนี้ยอาจจะต้องเก็บไว้ในความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าใช่ อ่าปึ๊บปึ๊บ นี่เตะลงไป พอนักเวทสาวเตะขึ้นมา โจรสาวเตะไปอย่างนี้ เตะไป เฮ้ย เดินผิด ปึ๊บ งี้ แล้วก็ถลายมา โอเค แล้วก็มาตรงนี้ โอเค ใช้น้ำแข็งในการบล็อกทางแทนนะ แต่ตรงสุดท้ายนี่มันจะบล็อกยังไงวะ เอ๊ะ เดี๋ยวใช้อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนน่าจะได้ ปึ๊บปึ๊บ ใช้อันนี้ก่อน แล้วก็ ก็เตะอันนี้ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว จบ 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 โอเค ตามนี้ ตอนนี้เราได้ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ เดี๋ยวเอาโจรสาวมาก่อน แล้วก็ teleport ตัวเอง จบ เออ แค่นี้แหละ หลังจากนี้ก็แมง อุ้ย เตะเลย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ยากแต่ซับซ้อนสุดๆ ได้มาเป็นหมวกของซานตาคลอส มากันในด่านสุดท้าย ด่านที่ยี่สิบ ด่านสุดท้ายของในแต่ละ map ซึ่งพอเห็นทีนี้น้ำตาแทบจะไหล โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย มีทุกอย่างเลย เรามาดู mechanic กันทีละอย่างดีกว่า อย่างแรกคือตอนนี้นักดาบอยู่ข้างบนเลกวางเรนเดียร์ อันนี้เตะเปลี่ยนปุ่มสองอันนี้ได้ นักเวทลงมาได้แค่ตรงเนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงมาตรงนี้ได้นี่หว่า เออ ไม่รู้ว่าจะมาไว้ทำไมก่อน อาจจะวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้นะ นักเวทสาว อ่า อย่างแรก เอ๊ะ ตรงนักดาบมันก็เตะปุ่มได้นี่หว่า ปึ๊บ อ๋อ เปลี่ยนปุ่มลงล่าง คราวนี้มันก็จะลงล่างได้ใช่ไหม ปึ๊บ อ่า ลงไหม อ่า นี่ไงลงจริงด้วย ลงเสร็จแล้ว เอ้ย อันนี้มันขึ้นน่ะ ถ้างั้นต้องใช้ อันนี้เตะต่อเหรอ โอเค แล้วไง แล้วก็น้ำแข็งพวกนี้ต้องเตะไหม ผมคิดว่าต้องเตะแน่เลยว่ะ อ่า เอาเตะไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็นักเวทขึ้นมา แล้วก็เตะ แล้วก็เตะ อ้าว เอ้ย ไม่ใช่ดิ แสดงว่า แสดงว่า อ่า เตะไปอย่างนี้ อันนี้มันเตะไม่ได้อะ ต้องให้อันนี้มาเตะก่อนอะ เออ อ๋อ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นี่ไง เออ แล้วก็เตะได้พอดี เป๊ะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดไปตรงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า อ๋อ ต้องเอาตัวละครมาเหยียบปุ่ม โอเค ถ้างั้นจะเอามาเหยียบปุ่มยังไงอะ ไอ้กุญแจเนี่ย เฮ้ย ผมคิดว่าได้อยู่นะ ตอนที่มันขาลงเนี่ย เออ อันนี้ลงมาก่อน เฮ้ย ปึ๊บ อ่ะ ขาลง ขาลง เดี๋ยวเราต้องรอดักกุญแจ อ่ะ ปึ๊บ งี้ ดักกุญแจ เฮ้ย ดักไม่ได้ เออ ยังไงดีวะเนี่ย ปึ๊บ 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 อ่ะ ดัก โอเค อันนี้ได้แล้ว แล้วก็ยังไง ปึ๊บ อ้าว ฟางแตก ไม่ใช่นักรบสาวในการไปเตะกุญแจมาแทน อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ให้นักเวท teleport มาตรงนี้ teleport สลับกับตัวเอง ตัวเองไปอยู่ตรงนู้น โอเค อ่า snowman ได้แล้ว มันต้องใช้กวางต่อแน่เลยว่าผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ย โอเค เรากลับมาที่ตรงนี้กันอีกรอบ คราวนี้ผมให้โจรสาวมายืน standby เราตรงนี้ก่อน ผมคิดว่าต้องพารีบพาโจรสาวมาแน่นอนอะ ถ้าไม่รีบพามาน่าจะไม่ทันว่ะ ลง โจรสาวรีบไป ปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บปึ๊บ ไม่ไม่ต้องเอาตอนนี้ลงก่อนแน่ๆ ปึ๊บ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 อ่ะ ได้ปะถึงโอเค teleport มาอยู่ตรงนี้อ่ะได้แล้วแต่คราวนี้กวางมันจะไปต่อเอ๊ะ ทนไหมเนี่ย ไปตายอีกเอิ่ม อ่ะฮะ สวิตช์โอ้ต้องกลับไปอีกเหรอ ฮะ ถ้ากลับไปอีกนี่คือหมายความว่าเราไม่ได้ใช้โจรสาวเนี่ยต้องใช้กุญแจเหรอ ทำไงดีวะ ไม่ไม่ดิเราก็ทำอย่างนี้ถูกแล้วโอเคผมคิดว่าเรามาถูกแล้ว อ่าเจ โจรสาวมาตรงนี้แล้วเราอะต้องรีบ teleport โจรสาวกลับไป teleport กลับได้อยู่ใช่ไหม ถึงปะวะ ระยะขาดหนึ่งช่อง ว้าวไม่ดิเอา teleport มาตรงนี้ได้ แล้วก็ teleport กลับไป teleport โจรสาวต้องรีบกลับไปเลยโจรสาวไม่ทันวะ ผมคิดว่าต้องมีจังหวะที่ทันดีมันต้องมีสักจังหวะหนึ่ง อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคือตรงเนี้ยปุ่มมันจะอันนั้นจะหายไปใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราอ่า มันต้องลงก่อนอะต้องลงก่อนตรงเนี้ยต้องให้นักอันนี้นักรบอันนี้ลงก่อนอะลงก่อนอย่างนี้ อ่ะ ปึ๊บไปไม่ไม่ไม่อย่างนี้ปึ๊บอ่ะอย่างนี้ เดินขึ้นไป โอเคโอเค แล้วก็ teleport มาอย่างนี้น่าจะเร็วกว่า โอเค teleport มา ปึ๊บ อ่าตรงไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บโอเคนี้ลง อันนี้ teleport ตัวเองเข้าไป teleport ตัวเองเข้าไปอีกที ก็ teleport มาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ teleport มาอย่างนี้ <laughs> ปึ๊บแล้วก็อันนี้ต้องเดินหนึ่ง move teleport ตัวเองมาตรงนี้ teleport ตัวสาวขึ้นไป ปึ๊บแล้วก็ต้อง teleport ตัวเองแต่ว่าตัวสาวเดินไปเลยถึงผมว่าถึงนะทัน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  ปึ๊บปึ๊บอ่ะ เปลี่ยนได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไปนี้แล้วก็เตะไม่ได้เราก็หนึ่ง move อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออต่อยกวางเอ๊ะมันก็ต่อยกวางอยู่ดี ต้องพาลบสาวไปด้วยลบสาวต้องไปด้วย พาลบสาวไปด้วยอ่าลบสาวเตะต่อไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าฆ่าดิ เฮ้ย ปึ๊บอ่ะ ทันได้ปะทันโอเคได้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหมคิดว่าได้แล้วเออได้ของจริงโอเค ของจริง ได้แล้วโอ้เย่ สมบัติได้มาเป็น Star Ornament ก็คล้ายๆกับ ไอ ทรี Ornament นั่นแหละเป็นดาวที่เอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะนะเย้จบแล้วนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบด่านนี้มากชอบมากกว่าด่านลาวาอีกต่อไปเนี่ยเราคงต่อกันในด่าน Creepy ด่านผีๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ด่าน Horror Hall ด่านนี้ไปส่องมาแล้วเหมือนจะเป็นด่านเกี่ยวกับตุ๊กตาเราต้องใช้อีกต่อไปอีกร้อยห้ากล่องเพื่อปลดล็อกด่านต่อไปไปส่องด่านใหม่ซะหน่อย ด่านผีๆ โอ้โหผีสมชื่อจริงน่ากลัวมากเลยด้วยโอเคแต่ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จบนะครับ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้ามาขาวทำคลิปเกมนี้ต่อไปด้วยอ่ะนะงั้นผมก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ